สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gizmo How To โดยผมโบ๊ท Ratthakij Hengtrakool ครับ วันนี้ก็ตามสัญญานะครับ เราจะมาแกะ iPhone ทำความสะอาดด้านในนะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนหน้าจอกันนะครับ ซึ่ง จาก iPhone ตัวนี้จะเห็นได้ว่า หน้าจอจะมีปัญหานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอเตือนก่อนนะครับ ก็คือข้อแรกเนี่ยควรจะทำในกรณีที่ iPhone ของท่านหมดประกันแล้วเท่านั้นนะครับ ส่วนข้อ2เนี่ยควรจะทำในกรณีที่หลังจากดูวิดีโอนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจว่าเราสามารถทำได้นะครับ ไม่งั้นก็ควรจะยกไปให้ช่างทำจะสบายใจกว่าครับ สำหรับอุปกรณ์อย่างแรกที่ควรจะมีนะครับก็คือจะเป็นไขควงแบบฟิลิปนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นแบบหัวเล็กๆ4แฉกนะครับ ก็ควรจะ ความจริงก็ควรน่าจะมีติดบ้านไว้นะครับ เพราะว่าจะสามารถใช้ในการซ่อมแว่นตานาฬิกาหรือโทรศัพท์ได้นะครับ อย่างต่อมาก็คือจะเป็นตัวดูดนะครับ เป็นตัวดูดกระจกธรรมดานะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปิด iPhone ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าดูจากวิดีโอตามเว็บไซต์ต่างประเทศต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะใช้เป็นแบบอุปกรณ์เปิดหน้าจอโดยเฉพาะอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ ถ้าจะใช้อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปซื้อเพิ่มมานะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ ก็คือใช้เป็นตัวดูดกระจกที่มีตามบ้านทุกๆบ้านก็ได้นะครับ อุปกรณ์อย่างที่3ที่ต้องมีนะครับก็คือ เป็นตัวกระจกของ iPhone ด้านในนะครับ ซึ่ง สำหรับคนที่ต้องการจะแกะมาทำความสะอาดเฉยๆก็ไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ใช้ไขควงแบบฟิลิปนะครับ ไข เป็นน็อตที่อยู่ตรงข้างใต้ iPhone นะครับ มันจะมีน็อตตัวเล็กๆอยู่2ตัวนะครับ ก็ใช้ไขควงฟิลิปขันออกมาครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะสามารถเปิด iPhone ออกมาได้แล้วนะครับ โดยการใช้ตัวดูดนะครับ แปะเข้าไป ที่หน้าจอ iPhone นะครับ แล้วก็ ค่อยๆดึงมันออกมานะครับ โดยดึงไปทางด้านของปุ่ม Home นะครับ ก็ค่อยๆนะครับ iPhone ก็จะพับออกมานะครับ ทีนี้ เราก็จะสามารถ เปิด เครื่อง iPhone ขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดปุ่ม Home นะครับ จะสังเกตเห็นว่าปุ่ม Home จะอยู่แถวๆนี้นะครับ บางทีก็อาจจะมีแบบพวกฝุ่นอะไรจับได้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการแค่จะทำความสะอาดปุ่ม Home นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องดึงออกมาให้ตัว หน้าจอหลุดออกจากตัว iPhone นะครับ ก็คือหา อะไรมาหนุน ข้างหลังมาหน่อยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็จะใช้พวกน้ำยาอาจจะเป็นแบบน้ำยาล้างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรืออาจจะเป็นพวกน้ำยาล้างจานหรือพวกน้ำยาสารพัดประโยชน์น้ำยาอะไรก็ได้นะครับ ที่มันจะสามารถแบบล้างพวกคราบเหงื่อใครอะไรต่างๆออกไปได้ครับ ก็คืออาจจะใช้แบบ cotton bud นะครับ จุ่มน้ำยาแล้วก็มาเช็ดเช็ดแถวๆนี้นะครับ หรือบางท่านแนะนำว่าอาจจะใช้ ตัวน้ำยาเช็ดกระจกนะครับ ฉีดเข้าไปตรงด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วคลึงๆตรงแถวปุ่ม home นี่ก็อาจจะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ใช้ฉีดข้างนอกไม่ได้ก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะครับ เปิดข้างในออกมาแล้วก็ทำความสะอาดด้านในก็ได้ครับ ถ้าท่านต้องการแค่ทำความสะอาดปุ่ม home นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือปิดกลับไปประกอบกลับไปเหมือนเดิมก็จะเรียบร้อยครับ แต่ถ้าต้องการจะทำใน step ต่อไปคือถ้าต้องการจะเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ก็คือเราก็ต้องมาทำการ ถอด ตำแหน่งที่2นะครับ ซึ่ง ตำแหน่งที่2เนี่ยมัน จะติดอยู่กับเครื่องแบบแป๊กนะครับ ก็คือเขาก็กดลงไปนะ มันจะเป็นลักษณะของแป๊กธรรมดานะครับ แล้วก็อาจสามารถใช้แบบพวกไขควงแบบ ปากแบนธรรมดานะครับ ก็คืองัดไอ้หมายเลข2ออกมาครับ มันก็จะงัดไม่ยากนะครับ มันก็เป็นแป๊กธรรมดาครับ แล้วก็จากนั้นก็ ถอดตัวหมายเลข3ออกมานะครับ ซึ่งหมายเลข3เนี่ยมันจะเป็นสายแพร ซึ่ง ตัวสายเนี่ยมันก็แค่เสียบไปธรรมดานะครับ ก็พยายามค่อยๆเลื่อนมันออกมานะครับ โอเค หลังจากหมายเลข3หลุดนะครับ เราก็จะได้ ตัวเครื่อง iPhone นะครับ ถอดออกจากตัวหน้าจอเรียบร้อยนะครับ ก็ขออนุญาตดึงตัวดูดออก เรียบร้อยนะครับ step ต่อไปเราก็จะมา ถอดหน้าจอนะครับ ออกจากโครงมันนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนหน้าจอใหม่ใส่เข้าไปครับ